สนาฟ้าแล
สามคนนี้หนูบอกเลยประเทศไทยใครก็ได้
ผมให้สามคนเนี่ยมัดรวมกันแล้วพุ่งเข้ามาเลยทีเดียว
เดี๋ยวจะส่งไปที่ถนนแห่งความตายซะหน่อย
นี่แหละถ้วยของพวกผมเอามาข่มแชมป์เก่า
ผมมาเพื่อทำให้เด็กมันดู ข้อนี้ข้อเดียวได้หรือไม่เพื่อเป็นแชมป์แล้ว
คำถามเหรอเนี่ย
มาแล้ว
อ๋อ
คำคำถาม
เดาครับทำไมทำได้อย่างนั้นใส่ผม
บ้าบอ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
วันนี้วันนี้เบิกมากี่ชุดคะ
ไม่ใช่เบิกมามันขโมยอย่างเดียว
อ๋อขโมยมา
แล้วคอสตูมก็ถามว่าของหายไปไหนหมด
ขอจับหน่อยค่ะหัวใจส้น
แต่งกวางสภาพเหมือนหมาขี้เรื้อนเลยเราอ่ะ
โอ้ยชุดดีอ่ะ
ดูมาในเลย
กวางมันมีหางยาว
มีความหมายอะไรวะเนี่ย
ก็นี่ครับผมไม่หล่อเหมือนพี่กวางครับแต่ถ้าเรื่องผมบางนี่ไม่เป็นสอง
อะไรเป็นชื่อเพลงของซาซ่าระหว่างเลือกได้ไหมกับเลือกได้เข็ม ซาสี่กับซาซ่าอะไรซ่า
ซาสี่ค่ะ
ซ่า
ค่ะ
แล้วซาซ่าสามคนนั้นไม่ซ่าเพราะอะไร
แก่แล้วค่ะ
คุณเนี่ยทำดารารับเชิญมาทุกคนเอางี้อาอาเลยอาเลยดีกว่า
เออก็เข้าใจนะว่าจะแก้แค้นจะอะไรกันมันเกี่ยวอะไรกับกู
พี่เจี๊ยบไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
พี่โอ
ไม่เกี่ยวกูอยู่ในนี้
นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้พี่กับผมพี่น้องกัน
จะนิ่งนะอย่ากูอยู่กับ
มึงเดินมึงเดินมึงเดิน
ปริศนาฟ้าแลบมาแล้วครับ รายการสุดมันที่เพียงตอบคำถามให้ถูกติดกันสิบข้อก็รับไปเลย หนึ่งแสน บาทจาก เอ ไอ เอส พร้อมลุ้นรับรถยนต์ Toyota เอ ที รุ่น S เกียร์อัตโนมัติมูลค่า หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ ต่อเนื่องความฮากันแบบสุดจัดประหลัดบอกโดยจากเมื่อวานนี้เป็นการโคจรมาพบกันระหว่างทีมตลกพี่น้องสุดฮานำโดยคุณเจี๊ยบคุณแจ็คปะทะทีมคู่รักนักร้องนำโดยคุณกวาง เอ บี Normal ซึ่งในเกมแรกก็เป็นหนุ่มกวางที่ใช้ไหวพริบปฏิภาณเอาชนะคุณแจ็คไปได้อย่างเหนือชั้นทำให้ทีมมีคะแนนออกนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์แล้วในคู่ต่อไปใครจะเจอกับใครจะดูเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
คู่ต่อไปมา
ใครดี
เหลือสองคนแล้ว
หนูแล้ว
ผู้หญิงผู้หญิง เอามาคุณแจ็คแนะนำใครดี
ผมขอแนะนำทั้งคู่ครับ
แนะนำทั้งคู่ว่า
ว่าผู้ชายบางทีบางครั้งเนี่ยถ้ามาขอเราแต่งงานเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องดูครับ
คุณพูดเรื่องอะไร
มึงเป็นญาติผู้ใหญ่เขาเหรอ
เราเล่นเกมอยู่เราพูดเรื่องแต่งงาน
เล่นเกมใช่ไหมฮะ
เออไอ้ตัวนั้นเขาตัดสินใจของเขาได้
พลอยมีใครมาขอแต่งงานยัง
ยังค่ะ
อ๋อนี่ไงมาถูกเลยอ่ะ
ผมขออนุญาตขอคุณแต่งงานได้ไหมครับ
ครับ
อ้าว
แหวนเพชรผมอาจจะไม่มีที่บ้านมีแหวนพระอยู่หลายวง
อ่าน้องพลอยเล่นก่อนนะน้องพลอยไปเก็บเก็บตัว
โอเค ค่ะ
ป๊อปแม่พลอยไปเอสซี
จับมือจับไม้พี่โอ
ครับเออทำไมเขา
น้องเป็นผู้หญิงและอย่างหนึ่งน้องกำลังมีผลงานอยู่ทางช่องเรา
ใช่ครับก็ต้อง
มือไหน
มือนี้ครับ
มุกเดิม
ใช่พี่ความรักทำให้คนตาบอดพี่แต่ว่าโรคปอดผมไม่เคยเป็น
อย่าเป็นขึ้นมานะพูดเป็นประสบการณ์อย่าไปบอกอย่าไปสอนเลย
ฟ้องนะผมฟ้องนะครับ
เป็นไม่ได้เหรอเป็นไม่ได้เหรอ
ใช่เดี๋ยวมันผอมไง
มันจะเหนื่อยด้วยครับมันจะเหนื่อย
ให้มันไปหมดยาลดความอ้วนนั่น โรคปอดไม่ได้
เขาจับมือน้องอ่ะผมไม่ชอบ
ห้ามห้ามเรียกผมว่าอู๋นะครับผมเปลี่ยนชื่อแล้ว
เป็น
เป็นไก่เป็นไก่
เกี่ยวอะไรไก่
โบราณเขาบอกว่าไก่ได้พลอยครับ
ไก่ได้พลอย
แม่ไก่ได้พลอยอย่าไปเชื่อนะเออผู้ชายทั้งโลกเนี้ยไอ้ตัวนี้น่ากลัวสุด
มีแต่คนบอกให้ระวังพี่อู๋อย่างเดียวเลยค่ะ
ตัวนี้น่ากลัวสุดเลยนะเนี่ยเห็นไหมหลังจากพูดเลย
พี่อู๋
ปล่อยเบาปล่อยแรงเนี่ยดูที่ดูใจเขา อย่าไปอ้อนมากเกินไป ลงแรงลงเบามีผล
เบาๆนะ รักนะ รักนะ
โอ้โห
หัวใจเล็กหัวใจใหญ่ปล่อยให้หมดเลย
มันต้องค่อยๆปล่อยเพราะเป็นผู้หญิงไง
ใช่ไง
แรงเบามีผลไหมหนูพลอย
ก็เบาๆได้ก็ดีค่ะ
กลัวกลัวความสูงไหมกลัวความแรงไหม
ก็กลัวความแรงมากกว่า
เออนี่ได้ยินไหมได้ยินไหม
พี่อู๋ถ้าพี่อู๋ทำหัวใจหนูวายเนี่ยต้องรับผิดชอบหนูด้วยนะงั้นน่ะ
อุ้ย
เนี่ยมันสนใจไหมเนี่ย
นี่เบอร์แรง
มันพูดเพื่ออะไรมันพูดเพื่ออะไรอ่ะ
ใครอ้อนทีไรก็โดนอย่างนี้ทุกที
พูดเพื่ออะไรแล้วทำไมทำอย่างเงี้ย
ก็เขาบอกว่าถ้าหัวใจวายรับผิดชอบก็ให้วายไปเลยผมรับผิดชอบเองครับ
แน่
เก็บตังค์ไว้จ่ายค่าห้องเถอะไอ้โอ๋ เขาจะไม่ให้ซักผ้าอยู่แล้วมึงเนี่ย
ปล่อยผ่านไปให้อาหารเม็ดแล้วก็ปล่อยผ่านไป
ไม่ใช่ลูกสุนัขนะครับ
อ้าวมาปริศนาฟ้าแลบ ทีละข้อทีละข้อ สองนาที จับเวลา ซาสี่กับซาซ่าอะไรซ่า
ซาสี่กับซาซ่า
อืม
อันไหนซ่า
อืม อ่ะคิดคิดคิดรู้จักไหมทั้งสองอย่าง
รู้จักค่ะ
ซาสี่คืออะไรอ่ะ
ก็คือน้ำเป็นน้ำแบบน้ำอัดลมโบราณอะไรอย่างนี้
น้ำ โอ้แล้วซาซ่าคืออะไรอ่ะ
ก็คือวงซาซ่าไงคะ
นี่มีท่าด้วย
เอออ๋อเหรอไงพี่น้ำหวาน
เออจะตอบยังไงดีอะไรซ่าเมื่อถามอย่างนี้ตอบยังไงดีอ่ะ
ก็ซาทั้งสองนะคะ
เอาซ่าทั้งคู่เลยคือมันยังไงมันยังไง
ใช่ วงเขาก็เป็นแบบว่าซาบซ่าอะไรอย่างนี้ส่วนน้ำซาสี่ก็ใส่โซดาก็เลยซ่าไง
อ๋อซาซ่าด้วยอ่า อ๋อมันมุมมองแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันตอบยังไงก็ถูกต้อง ถ้าเห็นว่าซ่าทั้งสองแล้วให้เหตุผลมาโอเคไม่ว่ากันไปได้ไปแล้วหนึ่งข้อต่อไปเลยถ้าน้ำหวานซาซ่าอยากกินน้ำหวานซาซ่าน้ำหวานต้องใส่อะไรในน้ำหวาน
น้ำหวานซาซ่า
อืม
ถ้าอยากกิน
น้ำหวานซาซ่า
น้ำหวานซาซ่า
น้ำหวานต้องใส่อะไรในน้ำหวาน
ก็ใส่โซดาก็ได้ค่ะได้ซาซ่า
พอใส่ไปปั๊บ
ก็ซ่าเลย
เคยไหมเคยทำไหมเคยกินไหม
เคยค่ะเคยกินค่ะ
ถูกต้อง ถ้าอยากให้มันซ่าๆใส่โซดาลงไปก็ซ่าได้ อ่ะสองละมาข้อต่อไปอะไรเป็นชื่อเพลงของซาซ่าระหว่างเลือกได้ไหมกับเลือกได้เข็ม อ่ะเอาเอาทวนทวนทวน
บทเพลงของซาซ่าเลือกได้ไหมก็เลือกได้เข็ม
เออมันต่างกันไหมล่ะ
เลือก เลือกได้ไหมค่ะ
อ้าวทำไมไม่เอาเข็มอ่ะ
ไม่เอา
เหรอเอาเลือกได้ไหมก่อนนะเอาไหมไปทำอะไรอ่ะ
ค่ะ
อ้าวจะถามอะไรอีกหนึ่งให้มันงงนะถูกต้องเป็นชื่อเพลงเขาเป็นคำถามไม่ใช่ไหมกับเข็มเอาสามแล้วไปต่อเลย นอนไม่หลับพูดสิ
นอนไม่หลับ
หลับไม่ตื่น
หลับไม่ตื่น
หลับไม่อิ่ม
หลับไม่อิ่ม
ตื่นไม่หลับ
ตื่นไม่หลับ
อ้าวสี่อันนี้นะอะไรได้หลับ
อะไรได้หลับ
เออมีสี่สิ่งมีสี่สิ่ง อะไรได้หลับ
นอนไม่อิ่ม เอ้ยหลับไม่อิ่ม
ไม่มีเลยเนี่ยไม่ไม่มีเลยเอาทวนให้อีกทีหนึ่งนะนอนไม่หลับหลับไม่ตื่นหลับไม่อิ่มตื่นไม่หลับเอาแค่นี้อะไรได้หลับ
หลับไม่ตื่น หลับไม่ตื่นคือได้หลับ
แค่นั้น
หลับไม่ตื่น อ่านั่นแหละค่ะหลับไม่ตื่น
อะไรอะไรเอาแค่นั้นแค่นั้นแค่นั้นนะมีนอนไม่หลับหลับไม่ตื่นหลับไม่อิ่มตื่นไม่หลับ
อ้ายลืม
ก็คือ
มีหลับไม่อิ่มด้วย
เออมันมีการหลับสองหลับคือหลับไม่ตื่นกับหลับไม่อิ่มนะเฮ้ยมันต้องจำให้ได้จำให้ได้ก่อนเอาปรบมือ
ใช่ เสียดาย
ไปต่อไปต่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้าวนอนไม่หลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นเราจะได้เห็นคำทั้งหมดนี้จากงานไหน
งานศพค่ะ
เคยไหมเคยเห็นนี้เนี่ย
เคยค่ะ
ใช่ไหมเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็หดหู
หด่หู่
พี่แจ๊คเคยได้ยินไหมคะ
อย่ามาพูดถึงพี่ มันช้าไปแล้ว
เขาเป็น เขาเป็นทีมเดียวกันก็ต้องคุยถึงถึงกันสิ
ยินดีครับน้อง
ยังไม่ถึงเราง่าย
ยังไม่ถึงหรอก
นะ
ๆตั้งอาทิตย์กว่า
เพราะฉะนั้นนอนไม่หลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นก็เห็นในงานศพ
ใช่ค่ะ
นะงานศพก็ต้องมีสี่คำ
ไม่ตายหรอกมันเป็นหุ่นยนต์
ใช่ค่ะ
สี่คำอะไร
สี่คำนี้แหละค่ะหลับเอ่ออะไรนะ
เออ ไปไม่กลับ
<laughs> ใช่ไปไม่
ไม่ใช่นอนไม่หลับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
นอนไม่หลับเอานอนไม่หลับก็ต้องทำสมาธิทำจิตอะไรนอนไม่หลับเราจะไปงานศพทำไมเรามันเกี่ยวไหมเนี่ยมันมีแต่ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นมาข้อต่อไป เข้าแถวหน้ากระดานหมดเวลา โอ้โห สามโอเคไหม
ผมว่า happy นะ
ได้ฮะ
ได้นะ
สำหรับครั้งแรกสามนี่ถือว่าโอเคครับ
โอ้ถูกต้องเป็นครั้งแรกเนอะ
happy happy
ผมยังไม่เคยถึงสามในครั้งแรก
สาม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 เอ้าเหรอ
ครับไม่ถึง
เออปรบมือ
เย้
เป็นการเล่นครั้งแรกแล้วเป็นยังไงบ้างเจอคำถามเจอคนร่วมทีมคู่แข่งเป็นยังไงบ้าง
โอ้ต้องมีสติจริงๆค่ะใช
อ่ามีสติอ่ะแล้วเราเป็นไงล่ะ
่เพราะว่า โอ้โหตื่นเต้นมากค่ะ
อืม เช่นเช่นตัวอย่างมันเจออะไรบ้าง
ใช่อย่างคำถามเนี่ยหลอกเราด้วย
อ่า อ่าเวลาเราอ่านคำถามไปแล้วเนี่ยในใจที่เราฝังอยู่ว่าเคยได้ยินสิ่งนี้แต่งประโยคไปเลยใช่ไหม
นั่นน่ะ
ใช่ค่ะ
ที่แท้เนี่ยไอ้ที่ได้ยินมาไม่เอา
ครับ
จะเอาที่คิด
แต่
อ่ะสามนะ
ครับ
อ้าวมาผลจะเป็นอย่างไรมา สำหรับผู้ที่มาครั้งแรกหนึ่งท่านก็จะมาเล่นก่อนหนึ่งท่านจะไปเก็บตัวตอนเก็บตัวเป็นไงบ้าง
ค่ะ ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นว่าอะไร
ตื่นเต้นเพราะดูหน้าน้องเขาแบบต้องเก่งแน่นอนอ่ะ
เออเออเออ แล้วทำไงดีอ่ะ
หนูก็ไม่รู้จะสู้ยังไงค่ะ
เออมีการแนะนำมาจากหนุ่มๆบ้างไหมว่าจะต้องยังไงไหม
ก็จริงๆนี่เขาเป็นเซียนปริศนาฟ้าแลบกันอยู่แล้ว
อ่า อ่า แล้วก็
เดี๋ยว
ใช่ไหมคะ
บอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
คะ
ทำไปสามแต้มเองอย่ามาเรียกเซียน
<laughs> อวยไงเขาบอกว่า
เออเออต้องต้องทำไงอ่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็ตอบไปเรื่อยๆแบบว่าอย่าไปคิดอะไรเยอะสนุกสนุก
อืม อืม เอาสนุกสนุกนะคิดว่าเท่าไหร่เราถึงจะสนุกได้
สนุกสนุกค่ะ หนูคิดมาตั้งแต่ตอนเดินออกไปแล้วค่ะว่าน้องน่าจะได้สักห้า
ว่า ห้าสนุกไหม
ค่ะคิดว่า
ห้าห้าเราจะสนุกไหม
ห้าหนูหนูว่าเขาไม่สนุกค่ะหนูต้องเครียดมากหนู
ถ้าห้า โอ้ถ้าห้าไม่สนุกซะแล้ว
หนูไปกินยาไมเกรนมาค่ะเมื่อกี้
โอ้ โห โอ้ถ้าห้าไม่สนุกเหรออ่ะงั้นไม่ห้า
เครียดขนาดนั้น
อย่าบอกว่าเจ็ดนะคะ
เจ็ดสนุกไหม
หนูกลับบ้านดีกว่า
<laughs> ไม่เจ็ด
ครั้งแรกครั้งแรก
พี่น้ำหวานนี่ให้ราคาหนูสูงมากเลย
ไม่เพราะว่าน้องดูแบบว่า
เออ
น้องดูแบบว่าเป็นคนร่าเริง
อ่ะให้ใหม่ให้ให้ใหม่ให้ใหม่
สี่
เออไม่สี่
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่คะอ่ะ
สามค่ะ
โอ้ย
พอไหวไหม
หนูก็ว่าไหวค่ะ
สามก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ยจะมีสั่นได้
มือสั่นมือสั่น
สามเป็นตัวตั้งครั้งแรกทั้งคู่จะ
สาม
โอ้ตายแล้ว
ใช้วิธีอย่างไรจะทำยังไงเดี๋ยวบอกกันแล้วนะฮะแต่ว่าบอกคำถามไม่ได้ เอ เอส Next
ค่ะ
ลุยลุยลุย
Gen สาม
วันนี้วันนี้เบิกมากี่ชุดคะเนี่ย
ไม่เบิกมามันขโมยอย่างเดียว
ขโมยมา
แล้วพอซูมถามว่าของหายไปไหนหมด
อยู่นี่หมดเลย
มันจะเชื่อไปขโมยของนู่นนู่นนี่ แล้วชุดมันจะฟิตเปรี๊ยะ
ฟิตไปอะไรคะเนี่ย สะโพกเหรอ
เออนี่กวางมูสใช่ไหม
กวางเนี่ยตัวเมียแน่
ทำไมครับ
เออแค่นั้นแหละ บางอย่างไม่ต้องถามต่อ
ค่ะหนูขอจับหน่อยค่ะหวานใจส้นสูง
แต่กวางสภาพเหมือนหมาขี้เรื้อนเลยเราอะ
โอ้ยชุดดีอ่ะ
ทำทุกวิถีทาง
กวางมันมีหางยาว
มีความหมายอะไรวะเนี่ย
ก็นี่ครับผมไม่หล่อเหมือนพี่กวางครับแต่ถ้าเรื่องผมบางนี่ไม่เป็นสอง
ไม่น่าคุย
แข่งก็ไม่ได้แข่งง่ายๆเจอคำถามก็ยังยากอยู่แล้วมาเจออะไรก็ไม่รู้
ตื่นเต้นค่ะ
กลัวกลัวเก้าอี้ตัวนี้ไหมกลัวเขาจะแกล้งเราไหม
กลัวค่ะเพราะว่า
เขาไม่ฟังเลยเดินไปเลยคุณไม่มาฟังเขาก่อนเลยว่าจะเอาแบบเบาเบาหนักๆ
เขามีแฟนแล้วผมไม่อยากฟังคนมีแฟน
โอ้ยแม่
หรือว่ามีจรรยาบรรณหรือว่ามีจรรยาบรรณ
ไม่ใช่ มันทำงอนอย่างกับมันเลือกอะไรได้ เออจับไว้ดีๆจับไว้ดีๆไปแล้วไปแล้วไปแล้วแนะนำแนะนำได้นะ
ทำใจสบายสบาย
อย่าพูด
นะครับเรื่องครอบครัวผมไม่ยุ่งนะเชิญมากดนะครับ
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
อธิบายให้เขาเคลียร์นะเขาจะได้กดถูกว่ายังไง
อันนี้กดเบา
คุณไปช่วยดูช่วยดู
โอเคครับแล้วกดปุ่มไหนต่อฮะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวพี่กวางคือจริงๆแล้ว
จับไว้ดีๆนะ
เขามีเรื่องจะเคลียร์กับ
เดี๋ยวยังไงเนี่ยกดยังเดี๋ยวคุณกวางกดเหรอเมื่อกี้
ครับผม
เอ้า
นี่มันสับขาหลอกกันนี่
เมื่อกี้หมุนไปปุ่มสโลว์แล้วนะครับคืออยากช่วยให้หวานลงแบบสบายๆที่สุดแล้วจริงๆไม่รู้ครับนาดูหน้าผมหน้าผมจริงใจมาก
เอาพูดพูดพูดผู้หญิงพูด
หวานอยากรู้ว่าสมมติเราขึ้นไปใช่ไหมคะแล้วมันมีกฎแบบหยุดกึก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 อย่างนี้ได้ไหมคะ
ไม่ลงเบาๆนุ่มๆมีหมด
แม่แต่ว่าหยุดกลางหยุดครึ่ง
ลองดูสิลองดูได้ลองดูได้ ลองดูได้เลย
อยากรู้อยากรู้
ต้องลองดูต้องลองดูถ้าอยากรู้
หวานอยากรู้สำหรับคนอื่น
น้องอยากรู้
เมตตาเนอะ
ขอเร็วแล้วหยุดเร็วแล้วหยุด
มันยังไงนะมันขยึกขยักได้หรือเปล่าแบบนี้เหรอ
ไม่ไม่ได้
หมายความว่ายังไงนะลงมาแล้วครึ่งหนึ่งใช่ไหมถึงห้า
หนูหนูไม่มีคำถามแล้วหนู
ขึ้นไปแล้วอย่าให้เสียเที่ยว
ต้องลอง
ลองหน่อยลองหน่อย
ไม่เอา
แบ่งเป็นสามส่วน
ไม่เอา
เอาแบบนุ่มๆนุ่มๆดีกว่าไหมโอ้ยเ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 อ้ยมันยังเอาอีกนิดนึงยังเอา
นิดนึงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้หนูลงไปได้ก่อนพร้อมกับสิบคะแนน
แล้วคว้าอะไรได้ในตีไปก่อนเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณพลอยสามนะ
สามค่ะ
สามเป็นตัวตั้งพิจารณาให้รอบคอบแล้วตอบผลอย่างไรเปลี่ยนแปลงไม่ได้
ค่ะ
มาปริศนาฟ้าแลบ ทีละข้อทีละข้อ สองนาที
ค่ะ
จับเวลาซาสี่
ค่ะ
กับซาซ่า เอาแค่นี้อะไรซ่า
ซาสี่ก็คือเป็นเครื่องดื่มใช่ไหมคะแต่ซาซ่าเนี่ยเป็นคนสามคนซึ่ง สวยมาก
ถามว่าอะไรซ่า
ซาสี่ค่ะ
ซ่า
ค่ะ
แล้วซาซ่าสามคนนั้นไม่ซ่าเพราะอะไร
แก่แล้วค่ะ
ความแก่ความไม่แก่นี่ไม่รู้เทียบจากอะไร
ค่ะสามคนร้อยแล้วค่ะตอนนี้เราไม่ทราบ
แต่ข้อนี้เป็นข้อของความเห็นเพราะฉะนั้นแต่ละท่านมีความเห็นแตกต่างกันไป
ค่ะ
ให้ถูกทั้งหมดเลยถูกต้อง แล้วแต่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งถ้าเป็นความเห็นก็มีมุมมองไม่เหมือนกันก็ว่ากันไปไปต่อเลยถ้าน้ำหวานซาซ่าอยากกินน้ำหวานซาซ่าน้ำหวานต้องใส่อะไรในน้ำหวาน
ถ้าน้ำหวานซาซ่าอยากกิน
น้ำหวาน
น้ำหวานซาซ่า
น้ำหวานต้องใส่อะไรในน้ำหวาน
ใส่โซดาค่ะ
เคยทำไหม
ทำบ่อยทุกวันเลยค่ะ
ทุกวันด้วย
ใช่ค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้เข้าไปก็ไปทำค่ะ
เมื่อกี้บอกตัวเองก็ไม่ซ่าตัวนี้ก็ซ่าแต่ว่าซ่าเพราะว่าน้ำหวานใส่โซดา
ใช่ค่ะ
เอาแล้ว ข้อเดียวข้อเดียวแป๊บเดียวเองข้อต่อจากนี้ถ้าถูกเป็นประตูแพ้เลยเสมอได้หรือไม่มา อะไรเป็นชื่อเพลงของซาซ่าระหว่างเลือกได้ไหม กับเลือกได้เข็ม
เจอคำถามเกี่ยวกับเพลงตัวเองเข้าไปถึงกับหัวเราะเลยนะครับคุณน้ำหวานแล้วสาวสวยอารมณ์ดีคนนี้จะใช้ความสดใสเก็บคะแนนที่สองมาให้ทีมได้หรือไม่อีกสักครู่รู้กัน
ผมไม่รู้ว่าหลุยเก่งขนาดไหนนะแต่ถ้าในเมืองไทยเนี่ยผมก็ไม่ยอมใคร
คือมึงเอาแค่ในสตูก็พอ แต่ต้องถึงกับเมืองไทย
เดี๋ยวก็ไม่มีคนเชื่อหรอกไม่ใหญ่เออแค่นี้มันก็น้อย
โอ้ เพิ่มความน่าเชื่อถือผมจะรอดูพี่
แต่ถ้ามีแข่งระดับโลกเมื่อไหร่ผมว่าผมก็คือหนึ่งในนั้น
ครับผม พอไหมพอไหมเอาโลกผมไปสักโลกไหมล่ะ